HYUNDAI STARIA มาอีกแล้วนะคะ ต้องบอกเลยนะคะคันนี้นะคะ ยานแม่ลงจอดจริงๆนะคะ สภาพเบาะนะคะ ไม่มียวบไม่มีย้อยนะคะ ไม่มีขาด นอกจากรถสวยสภาพดีแล้วนะคะรถนะคะมีประวัติการเข้าศูนย์ตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ HYUNDAI STARIA มาอีกแล้วนะคะ ต้องบอกเลยนะคะคันนี้นะคะ ยานแม่ลงจอดจริงๆนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะเป็นรุ่นพรีเมียมนะคะ เป็นรุ่นท็อปนะคะ อีกอย่างเป็นสีขาวด้วยนะคะ มีคนหาเยอะมากเลย ต้องบอกว่ามีคนหาเยอะมากๆนะคะสำหรับ HYUNDAI STARIA รุ่นพรีเมียมสีขาวแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะ HYUNDAI STARIA Premium 2022 ค่ะ จดทะเบียน 2022 ผลิต 2022 เลยนะคะ คันนี้นะคะ ได้เป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ได้เป็นรุ่นพรีเมียมแบบนี้นะคะ รถบ้านนะคะ รถบ้านมือเดียวนะคะ กุญแจสำรองแบบนี้ครบเลยทั้ง 2 ดอกนะคะ ต้องบอกเลยว่าภายในดูดีมากๆนะคะ ได้รถเดิมจากโรงงาน นะมาดูสภาพด้านนอกกันก่อนเลยนะคะ ด้านนอกนะคะ มาดูไฟหน้านะคะ เป็นแบบ LED แบบนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็ <coughs> มีกล้องหน้ารถแบบนี้นะคะ กระจังหน้านะคะกระจังหน้าจะแตกต่างจากรุ่นอื่นนะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบนี้ นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น SEL นะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบนี้ นะคะ ความพิเศษมันมีต่างกันอยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่นท็อปกับรุ่นรองท็อปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างนะคะ กระจกนะคะจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ มีกล้องมองข้างแบบนี้ ล้อแม็กนะคะ คนละลายกับตัว SEL นะคะ ล้อแม็กจะมีลายที่มีแบบนี้นี่เป็นลายแบบนี้นะคะ แล้วก็ <coughs> ยางนะคะ ยางใหม่ปี 2022 นะ นี่ยางสภาพดอกดีๆ ดอกเต็มๆแบบนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ ติด ฟิล์มกรองแสงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจเป็นแบบ keyless แบบนี้ นะ แล้วก็ประตูไฟฟ้าแน่นอนนะคะ เป็นรุ่นท็อป ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายนะคะจะเป็น LED นะคะ เหมือนกับตัว SEL เลยนะคะสำหรับรุ่นพรีเมียมนะคะ มีรุ่นเดียวที่เป็นไฟท้ายธรรมดาก็คือรุ่น S นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ มีกล้องมองหลังแบบนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดแบบนี้ นะ ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ มีโลโก้แบบนี้ เปิดฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้เลย คันนี้นะคะต้องบอกเลยเป็นรุ่นที่คนหาเยอะมากนะคะ ได้เป็นรุ่นพรีเมียมนะคะ แล้วก็ได้เป็นรถสีขาวด้วยนะคะ ด้านในภายในนะคะ มีกล้องบันทึกแบบนี้ แล้วก็ต้องบอกภายในนะ ดูดีมากนะคะ ต้องบอกเลยว่าดูดีมาก ดูดีมากนะคะ ภายในไม่ช้ำเลยนะคะ เบาะนะคะ พับได้แบบนี้ นะคะ เราสามารถเลื่อนเบาะด้านหน้าไปอย่างนั้นได้นะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนี่ตรงนี้นะคะ สภาพนะคะ ต้องบอกรถสวยสภาพดีนะคะ รถฮุนไดที่ 11 12 ออโต้นะคะ ทุกคันนะคะ รถสวยสภาพดีทุกคันแน่นอนนะอันนี้รับประกันได้เลย นะเม็ดอาร์ค อะไรอยู่ครบหมดนะคะ ไฟท้าย LED แบบนี้ ฝาท้ายไฟฟ้า แบบนี้เลย แล้วก็ต่อไปนะคะ เรามาดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับ HYUNDAI STARIA ที่เป็นสีขาวนะคะ ภายในนะคะเดิมจากโรงงานนะคะ จะเป็นเบาะดำอยู่แล้วนะคะ เบาะดำแบบนี้นะคะ ไปดูสภาพเบาะกันดีกว่านะคะ สภาพเบาะนะคะ ไม่มียวบไม่มีย้อยนะคะ ไม่มีขาด นอกจากรถสวยสภาพดีแล้วนะคะรถนะคะมีประวัติการเข้าศูนย์ตลอดนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่า HYUNDAI STARIA นะคะ มีรับประกัน warranty จากศูนย์นะคะ 5 ปี 150,000 โลนะคะ ซึ่งคันนี้ยังมี warranty ศูนย์อยู่นะ ใครได้ไปต้องบอกเลยคุ้มมากๆนะคะ เหมือนได้ป้ายแดงไปขับใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อนะคะ ภายในนะคะ มาดูที่สภาพเบาะสภาพเบาะดีมากนะคะ ไม่ยวบไม่ย้อยนะคะ มีซันรูฟด้านบน นะคะ คอนโซลหน้านะคะ คอนโซลด้านไม่มีร่องรอย แตกหัก อะไรทั้งสิ้นนะ เบาะนะคะ ฝั่งคนขับนะ จะเป็นไฟฟ้าแบบนี้ แตกต่างกับรุ่น SEL แล้วก็รุ่น S นะคะ ที่เป็นเบาะธรรมดานะคะ ปรับได้ 8 ทิศทางเดินหน้าถอยหลังแบบนี้นะคะ มีแอร์แบ็กที่เบาะแบบนี้นะคะ มีที่วางแขน แบบนี้ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหนังดำ multifunction แล้วก็มาดูที่ทางด้านนี้กันบ้างนะคะ จอนะคะก็จะเป็นจอเหมือนตัว SEL เลยนะคะ เป็นตัว จอ touch screen แบบนี้นะคะ เกียร์เหมือนกันนะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ มีที่เสียบ USB นะคะpower outlet นะคะ ที่เสียบ USB จะมี 2 ฝั่งอย่างนี้ นะ มี wireless charge นะคะ มีกล้องบันทึก อันนี้แถมให้เลยนะคะ อันนี้แถมให้ไปเลย ไม่ต้องไปติดเพิ่มนะคะ คันนี้นะคะมีความพิเศษนะคะ ก็คือจะมีหลังคาซันรูฟแบบนี้นะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ใครที่ชอบหลังคาซันรูฟหาความหรูหรานะคะรถครอบครัวนะคะ ใช้งานแบบสบายๆนะคะ นี่คันนี้ต้องบอกเลยแนะนำเลยนะคะ ในราคาที่ไม่แพงราคารับรองว่าไม่ถึง2ล้านแน่นอนนะคะ เดี๋ยวราคาเราไปดูท้ายคลิปกัน สำหรับด้านหลังนะคะสำหรับด้านหลังจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ3แถวนะคะ ด้านหลังนะ ด้านหน้านี่จะมีเบาะกลางแบบนี้คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น11ที่นั่ง เป็น11ที่นั่งนะ มีที่วางแก้วแบบนี้นะคะ เบาะนะคะ จะแบ่งเป็นแบบ40 60 40 60 จะพับได้แบบ นี้ พับได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังนะคะเบาะด้านหลังไม่เหมือนตัว Hyundai H1 นะคะ Hyundai H1 เบาะด้านหลังไม่มีที่วางแขนแบบนี้ นะ แล้วก็เบาะด้านหลังตัวนู้นหลังสุดนะหลังสุดก็จะเป็นเดินหน้าถอยหลังได้เหมือนกันนะคะ พับได้หมดเลย นะ ด้านหลังมีหลังคาซันรูฟแบบนี้ นะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่า Hyundai นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น H1 นะคะ หรือเป็นรุ่น Staria ทั้งสองรุ่นนี้นะ คนนั่งด้านหลังนะคะ ไม่ร้อนแน่นอน ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะช่องแอร์นี่ ช่องแอร์มีทั้งคัน นะ ต่อไปเรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ห้องเครื่องนะคะ มาดูสภาพห้องเครื่องกัน นี่คันนี้นะคะรถยังไม่ได้ล้าง <laughs> รถยังไม่ได้ล้างนะคะต้องบอกว่ารถเข้ามาใหม่นะรถเข้ามาใหม่เดี๋ยวจะมีการล้างทำความสะอาดให้นะคะฝาโช้คนะคะเป็นโช้คแบบนี้ นะมาดูที่ฝากระโปรงนี่มาดูกันชัดๆนะคะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะ หลายๆคนนะคะชอบสงสัยทำไมรถปีใหม่ชอบลูกค้าชอบขายนะคะต้องบอกเลยลูกค้าเขามีรถหลายคันคุณพี่ขาบางทีเขาใช้งานเสร็จแล้วเขาไม่ได้ใช้งานเขาก็ขายนะเขาไม่ได้จอดไว้นะคะจอดไว้ก็มีแต่ทำให้ราคาตกเนาะบางที ฝาโปรงเดิมนะคะคันหน้าเดิมนะคะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็อีกอย่างไม่ได้ล้างด้วยนะคะ แต่รับรองรถสวยสภาพดี นะคะอันนี้รับประกันได้เลย มีกล้อง360องศา ค่ะคันนี้นะคะเป็น HYUNDAI STARIA นะคะปี 2022 นะคะคันนี้นะคะจะเป็นรุ่นพรีเมียมนะคะต้องบอกว่าได้รถสวยสภาพดีนะคะไปใช้งานนะคะใครกำลังมองหา HYUNDAI STARIA นะคะติดต่อกันมาตามเบอร์ที่ขึ้นมาให้ด้านล่างเลยนะคะหรือว่าใครที่หา Hyundai H1 อะไรก็แล้วแต่นะคะมาที่ 1112 Auto รับรองได้รถไปใช้งานแน่นอนนะคะทุกคันรถสวยนะคะสภาพดีทุกคันสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรุ่นพรีเมียม Staria แบบนี้นะคะก็ติดต่อปั๊มได้เลยนะคะจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.99% เท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะลูกค้าท่านใดจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.99% เท่านั้นเองนะคะใครที่สนใจ HYUNDAI STARIA รุ่นพรีเมียมนะคะพรีเมียมแบบยานแม่ลงมาจอดแบบนี้นะคะคันนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะรถสวยไมล์น้อยสภาพดีรถบ้านแท้ๆนะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ